อยากเจอคนจันใดมีไหมแถวนี้อยากเจอคนอับปรีแถวนี้มีหรือเปล่า ถ้าเจอจะทิมทิมทิมกับนิ้วชี้ เอ้ พี่อยู่ในร่อง น้องอยู่ในเรียนไปพบกันที่บนเปียนแล้วป้าไปเที่ยวน้ำจ้า ไป กินจำปาดา ที่บ้านยาอยู่กลางบ้านโป ใบดีไหม เราน้องเทียมยอ จะเอาใบตองมาดองเนื้อฉัน ไม่ชอบจิตมัน นะจะ การดา ขอน้องจะบา เอาขา ไปหมด ไปหมดเลยน้อง น้องเอาไปใจนะ มักใต้ต้นลอกอ อ่าตายก้อยแล้วแล้ว สวัสดีครับลุงเด้ง มาอยู่เล่นแหละน้องมั่ง นุยวันนี้ลุงเรียนปิดเจ้านุยจีไปหาดินเนี่ยจำลูกนู่เต้าไปยิงนกวัก โอ้ ยิงนกวักอันเนี้ยเอาไปไอ้บ่อเต้าปัดเป็ดโอ้ใจหนุ่มแดงเดินเนาะได้ไหมแก่รถต่อนี่รถเครื่องไงก็ต้องแก่เลย มันแป้งนักเดินว่า นี่กูไอ้เจอควายอันนี้เก้ควายที่กลั่นเก้รถมันแป้ง เก้ควายเออไปปักใจมันใกล้ว่าเก้ควายจึงไม่ไม่กินมันเนี่ยลุงแดงเก้ควายก็กินมัน แล้วกินมันตื้ออะไรเก้ควายอันแต่ว่าพอเจ้าหนุ่ยโจกเสียดังแบดบันกาควายกินมัน ควายกินมัน อันเนี่ย มันเลย มันเจ็ดในบ้านก็ในเจ๊ก็ควายลุดก้าวไปกินตรงเดียวดังแบดบันแรงว่าเป็นที่แล้วโอ้ ไอ้ปานนั้นเล่งเลยเนี่ย มันแปลงมันนี่ไม่ไหว เดินกันมั่ง ลุงแดงอะไรมันในนู่นเลยปองยี่สิบบาทไม่แพง มันเลยว่ามันกินนู่ จอมแรงเข้าไปเลยเออบบบ แล้วเกือกมึงปั่นเพื่อนแกมีแต่ก้างใจมือตีนควิดไปอยู่ควายนู่นมันเลย แล้วเกือกรักนี่ลุงแดงเออก้างใจทางเพ่ก็เอาเอาไว้ได้ที่ว่าต้องถือโอ้ลูกเอา เกือกลักอันนี้ จึงรถเครื่องลุงแดงอันเวลาบิดเม็ดไม้อันขึ้นดาวได้อยู่ กาลอยยีแต่ว่าถ้าบิดเม็ดไม้แล้วก็ขึ้นเก้าสิบ แล้วว่ารถเก่าเลย เปลือ กล้องนุยอันบิดจามจิบ รถตีบรถเครื่อง บิดแม่กาก๋วยเตี๋ยว ไม่เสียเบียตีไม่ตีอ๋อ รถไอติมมาลุงแดงกินไหมไอติม กินไอติมไหม เดี๋ยวไม่ยอมให้คำตอบ ว่าไม่กิน ถ้าหนูมีตังหนูซื้อแล้วแหละแต่ว่าหนูไม่ตังถ้าลุงแดงเลี้ยงก็ดี กูเจอตีหนึ่งแล้ว ไล่อ้นเจอแล้วให้มึงไปเจอไอ้ หัวมึงเลียต่างของมึงของกูไอ้นั่นหนูไม่ได้เลียหนูจิ้มแล้วว่ามันเย็นไหมของลุงแดงงั้น เย็นเป้แล้ว ลุงแดงว่าลุงแดงไม่มีจ้างใจมันยศ ถูกต้อง ซึ่งถ้าหนูจำให้ลุงแดงบินได้เอาไหม บินได้ด้วยก้อยบินได้ จริงจริง ลุงแดงเชื่อหนุ่ยจ้ะ มึงนี่ทำกับ หนุ่ยมีปีกนางกว่า ปีกอะไรก็ปีกนางกว่า เอาลงเลยก็ไม่ใช่ ลุงแดงงั้นล่างมาจ้ะถึงเดียวหนุ่ยจำ มึงอยากแกล้งกูนะ หนุ่ยไม่ได้แกล้งเอาแต่บัดนั้น กำลงให้ตำเลยจ้ะลุงแดงกำเลย ตำตึงเลย พอไหมพอจึงลุงแดงเอามือมาฝ่ายล่างหนังจ้องมือเลย ฝ่ายล่างจ้องมืออืม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลุงแดงอยู่ตรงนี้แป๊บหน้าเดี๋ยวหนูหนูไปหาปีกก่อน ว้า น้อยไปถึงเลยปีกนางกว่ามาเร็วมาเร็วลุงแดงอยู่แบบนั้นแน่อยู่ดีๆเดี๋ยวหนูจะให้ลุงแดงบินได้เอามือมาก่อนเอามือมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชือก เชือกกันนู้เอาเชือกโปกกับปีกแล้วตรงนี้ติดปีกตรงนี้ติดที่มือลุงแดงลุงแดงอยู่ในแงงนะไม่ต้องงั้นเลยปาได้เสร็จอันมือมัดมือกูตั้งจ้องกลางติดกันแล้ว นี่แหละหนุ่ยมัดมัดมือแล้วถึงเดี๋ยวหนุ่ยใจปีกหนุ่ยมัดมัดมัดเชือกกาติดมือลุงแดงเอาเชือกมัดมือซ้ายมัดมือขวาเสร็จแล้วจึงเดี๋ยวเอาปีกมาใช้ที่หมายนี่แล้วลุงแดงบินได้เลย ไม่ออกหนุ่ยไม่ออกปืด ที่นี่ นายปีกนี่เดี๋ยวหนุ่ยใจให้ลุงลุงแดงก้มต่ำต่ำนิดอ่ะ เออจึงกระตักกางเกงลุงแดงก็จะเพิ่มเลย ก้มได้จริงๆมัดมือกูไปหลังและตกกางเกง ก้อยกระจองนี่นี่กางเกงก็ไม่มี กางเกงกูอยู่ไหน ไอ้ใครเอากางเกงกูโอ้ได้ดินที่นี่กูมาจ้าลุงแดง
Yeah! Oh no!